อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับเจ้า iPhone 13 Pro นะครับโอ้โหเจ้าสีเงินของผมนั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำการถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพบุคคลหรือถ่าย ภาพ portrait นะครับซึ่ง ในกล้องของiPhone 13 Pro นะครับมันจะมีทั้งหมด 3 เลนส์ด้วยกันใช่ไหมครับซึ่งเลนส์ในตัวที่ 1 นั้นจะเป็นเลนส์ wide ใช่ไหมครับเลนส์ wide แล้วก็มี telephoto wide แล้วอีก 1 อันที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเลนส์ tele หรือเป็นเลนส์ที่ซูมไปไกลๆนะครับซึ่งซูมได้หลายเท่าเลยนะครับแล้วในกล้องของ iPhone 13 Pro ซึ่งมีความละเอียดถึง 12 ล้านเมกะพิกเซลนะครับเดี๋ยวภาพจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยดีกว่านะครับโอเคถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เป็นวิวแบบอ่างเก็บน้ำนะครับทุกคนครับ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับประมาณ 4:30 ถึง 5 โมงด้วยกันนะครับที่เราจะทำการถ่ายทำวิดีโอในคลิปนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับนางแบบนั้นเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือ คุณนิแม่น้องDAONUEAนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือเป็นกล้อง GoPro 7 นะครับในการถ่ายวิดีโออยู่นะครับโอเค เตรียมพระเอกของเรานั่นก็คือเจ้า iPhone 13 Pro นะครับอันดับแรกนะครับผมจะทำการ ถ่ายเป็นเลนส์วายก่อนนะครับโอ้โหปรับปุ๊บเป็นวายกว้างๆเลยนะครับเลนส์วายกว้างๆเลยตรงนี้ตรงนี้มันไม่โอเคอะมาปรับมาตรงนี้ดีกว่า โอเคเดี๋ยวจะถ่ายเป็น มุมแบบกว้างๆนะครับขอเป็นแนวตั้งก่อนละกันขยับมาตรงนี้นิดนึงโอเคโอเคโอเคได้ละมา โอเค จะเป็นท่าสังเคราะห์แสงใช่ไหมฮะ ต่ำๆหน่อยเนาะมันจะดูสูงๆนะครับมุมนี้นะฮะโอเคพร้อม 1 2 3 แชะโอ้สวยนะฮะเดี๋ยวอีกภาพหนึ่งขออีกภาพนะ ท่านี้ขอสลัดกระโปรงนะพร้อม 1 2 3 ไป โอเค นะครับก็จะโอ้แนวหลุดๆกันนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งนะคะมาขยับมาทางนี้นิดนึง โอเคครับ ยังเป็น โอเคยื่นขามาข้างหน้าแบบนั้นได้เลย 1 2 3 แชะ ขอภาพนะ1 2 3ปึ๊บอ่ะโอเคนะครับ อันนี้จะเป็นเลนส์วายนะครับ ในระยะที่เป็น 0.5 นะครับ ก็คือกว้าง กว้างมาก กว้างที่สุดของกล้อง iPhone 13 Pro ก็ว่าได้นะครับ โอเคครับ พร้อม 1 2 3 แชะอ่ะ telephoto นะครับเป็นเลนส์ซูมนะฮะ เดี๋ยวขอยืนนิ่งๆก่อนนะครับอ่ะโอเค ขอซูมเข้าไปปุ๊บ โอ้โห มันก็จะซูมให้ประมาณนี้เลยนะครับ ไหนลองหันมา โอเค 1 2 3แชะ อีกภาพหนึ่งนะฮะ ไหนลองแอคท่าหน่อย 1 2 3แชะนะครับอ่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นโหมดการถ่ายรูปภาพเฉยๆนะครับอ่ะคราวนี้จะเป็นโหมดที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นโหมดการถ่ายบุคคลนะครับ ทุกคนครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ telephoto wide นะครับ โอเคพร้อมนะครับ1 2 3ถ่ายเต็มตัวนะ1 2 3อ่ะขอครึ่งตัวหน่อย โอเค1 2 3แชะ ไปนะ โอเค ขอเห็นหน้าหน่อยนะ โอเค อ่ะ ได้ละ ครับ อ่ะ มา อ่ะ ขอแนวนอน ขอแนวนอน แนวนอนบ้าง มุมตรงนี้นะ โอเค พร้อม 1 2 3แชะ โอเค ไหนลองมายืนตรงนี้สิ ลองมายืนตรงนี้ ซึ่งโหมดการถ่ายภาพเนี่ยนะครับ มันจะมีแสงไฟธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีแสงไฟสตูดิโอนะครับ แสงไฟ contour นะครับ แสงไฟเวทีขาวดำแล้วก็มีแบบขาว high key ขาวดำ high key นะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ที่ได้ยินตรงนี้นะครับ เป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งเสียงดังมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มา ขอเป็นแนวนี้นะครับปึ๊บ อ่ะมาพร้อม1 2 3แชะ ขออีกใบหนึ่ง โอเค พร้อม1 2 3แชะ คราวนี้มันจะซูมไปอีกนิดนึงนะครับ ผมกดเข้าไป คูณ3โอ้โห มันก็จะซูมไปอีกเป็น telephoto เลยทีนี้ละลายหลังเลยนะครับ ฉากหลังก็จะทำชัดตื้นได้ดีนะครับ โอเค พร้อม1 2 3ปึ๊บ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตามหามุมสวยๆกันอีกสักนิดนึงนะฮะ โอเค เอาตรงนี้เอาตรงนี้แล้วกัน นี่มันก็จะเห็นแบบต้นไม้เยอะๆเขียวๆหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ มา ตรงนี้นะ อ่ะลองดูครึ่งตัวนะครับ โอเคสวยเลย พร้อมนะครับ1 2 3น่ารักครับผมดีมากฮะขอเต็มตัวหน่อย1 2 3แชะ ภาพนะอีกภาพนะอีกภาพนะ ขอแนวนอนแนวนอนแนวนอน อันนี้โอ้โหทำละลายหลังได้ดีเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมครับโอเคสุดยอดเลยนะครับ พร้อม1 2 3ปึ๊บอีกภาพนะ1 2 3โอเคคราวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบในลักษณะของย้อนแสงนะครับ ย้อนแสงนะครับดูภาพย้อนแสงถ้าหากย้อนแสงแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอเคขอถ่ายครึ่งตัวก่อนนะครับ1 2 3โอเคลองนั่งได้นั่งได้นั่งได้โอเคครับ หันหน้ามาทางนี้ก็ได้โอเค ได้โอเคลองดู นั่งนะครับตัวแบบจะนั่งนะครับ โอเค ช่างภาพก็จะนั่งด้วยนะครับ1 2 3แชะ อีกใบหนึ่ง1 2 3แชะโอ้โห สุดยอดนะครับเดี๋ยวขอเพดูหน่อยนะครับ สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับโอเคสุดยอดครับ มา คราวนี้ก็จะตั้งให้เป็นคูณ1นะครับ โอเค เอามา ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ1 2 3แชะ ภาพหนึ่ง 1 2 3แชะโอเคนะครับเดี๋ยวดูภาพก่อนนะ โอ้โหเป็นภาพที่สวยมากเลยนะครับ ครับผมก็ได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพของเจ้าสามเลนของกล้อง
iPhone 13 Pro ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับในแต่ละโหมดในแต่ละกล้องนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับดีสมชื่อคำว่าโปรจริงๆเลยนะครับที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับขอขอบคุณนางแบบประจำช่องของเรานะครับนั่นก็คือแม่น้อง DAONUEA นั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้นั้นนะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ